3 ราศีดวงการเงินอู้ฟู่ รายรับเยอะรายจ่ายหมุนไหว คือราศีไหนใช่คุณหรือเปล่า ไปเช็คดวงกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมังกรการเงินรายรับมากกว่ารายจ่ายพอสมควรหมุนไม่ติดและควรแบ่งเงินเก็บด้วย ราศีพฤษภการเงินถือว่าดีกว่าที่คาด รายรับกลับมามากกว่ารายจ่ายชัดเจน พอมีเงินเหลือเก็บ ราศีกันการเงินมั่นคงกว่าที่คาด รายรับเข้ามามากกว่ารายจ่าย หมุนไม่เหนื่อยมาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด .com
เช็คดวงแม่นๆกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวง มีปัญหาไม่สบายใจอยากรู้ทิศทางชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร เช็คโชคลาภความรัก การงาน การเงิน สุขภาพ ในอนาคตอันใกล้ของคุณจะรุ่งหรือร่วง 10 คำถามเพียง 199 บาทเท่านั้น รู้ทันดวงก็รับมือได้ทัน การันตีความแม่นโดยดวงเด็ดเด็ดดวง สนใจแอดไลน์สแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยค่ะ หรือโทร 080-997-9665 080-997-9665